การประเมินผลการปฏิบัติงานตาม ว PA นายฉัตร ทับรัตน์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านนาเหล่า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 ข้อมูลส่วนตัว ชื่อนายฉัตร ทับรัตน์ เริ่มบรรจุเข้ารับราชการวันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2549 อายุราชการ 18 ปี ปฏิบัติการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วุฒิการศึกษาปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต สถาบันราชภัฏอุดรธานี สถานที่ทำงานโรงเรียนบ้านนาเหล่าสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ที่อยู่ 111 หมู่ที่ 1 ตำบลโพธิ์ศรีสำราญ อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี โทรศัพท์มือถือ 0981810632 ตัวชี้วัดที่ 1 ผลงานหรือผลการปฏิบัติ เป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการจัดการเรียนรู้ของครู เป็นไปตามเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์การเรียนรู้ที่กำหนดไว้ในแผนการจัดการเรียนรู้ จุดประสงค์การเรียนรู้ของผู้เรียนด้วยรูปแบบ รวมพลังสร้างสรรค์การเรียนรู้ ASPAE โดยใช้สื่อผสมชุดสิ่งมีชีวิตรอบตัวกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. บอกโครงสร้างหรือส่วนประกอบของพืชได้ 2. นักเรียนมีทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ 3. นักเรียนมีทักษะการทำงานกลุ่ม 4. มีความสนใจใฝ่รู้หรืออยากรู้อยากเห็น 5. พอใจในประสบการณ์การเรียนรู้ที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ 6. ทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างสร้างสรรค์ สรุปผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนด้วยรูปแบบ รวมพลังสร้างสรรค์การเรียนรู้ ASPAE โดยใช้สื่อผสมชุดสิ่งมีชีวิตรอบตัวกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากการประเมินการตรวจผลงาน นักเรียนทำกิจกรรมที่ 1 และใบงานที่ 1 ผ่านเกณฑ์การประเมินร้อยละ 80 ขึ้นไปจำนวน 19 คนคิดเป็นร้อยละ 100 จากการประเมินด้วยแบบด้านสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน นักเรียนผ่านเกณฑ์การประเมินด้านสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนได้ระดับพอใช้ขึ้นไปจำนวน 19 คนคิดเป็นร้อยละ 100 จากการประเมินด้วยแบบคุณลักษณะอันพึงประสงค์ นักเรียนผ่านเกณฑ์การประเมินด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนได้ระดับพอใช้ขึ้นไปจำนวน 19 คนคิดเป็นร้อยละ 100 จากการประเมินด้วยแบบพฤติกรรมการเรียนรู้ นักเรียนผ่านเกณฑ์การประเมินด้านพฤติกรรมการเรียนรู้ของผู้เรียนได้ระดับพอใช้ขึ้นไปจำนวน 19 คนคิดเป็นร้อยละ 100 สรุประดับคุณภาพของผู้เรียนโดยรวมทุกด้านประกอบด้วยด้านความรู้ด้านทักษะกระบวนการและด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์พบว่าโดยรวมผู้เรียนมีคะแนนระดับคุณภาพอยู่ในระดับดีมาก 2. เหมาะสมกับวัยและพัฒนาการของผู้เรียน วิธีการหรือกิจกรรมการเรียนรู้มีความท้าทาย และมีระดับความยากง่ายเหมาะสมกับวัย และพัฒนาการของผู้เรียนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของนักเรียน ครูได้ดำเนินการโดยการวิเคราะห์ผู้เรียนรวมทั้งวิเคราะห์หลักสูตรก่อนวางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ดังนั้นความยากง่ายของกิจกรรมจึงถูกวางแผนมาเพื่อให้เหมาะกับผู้เรียนทุกกลุ่มอีก ทั้งการจัดกิจกรรม ด้วยกระบวนการทำงานกลุ่ม เป็นการดำเนินการให้ผู้เรียนได้ร่วมมือร่วมใจได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ไปด้วยกันให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และนำเสนอความสำเร็จของกลุ่มได้ทันเวลาที่กำหนดชิ้นงานเกิดจากกระบวนการทำงานเป็นกลุ่มของนักเรียน มีการกำหนดบทบาทของสมาชิกอย่างชัดเจน มีการชี้แจงเป้าหมายการทำงาน มีการปฏิบัติงานร่วมกันอย่างร่วมมือร่วมใจ ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน พร้อมทั้งมีการประเมินผล เป็นระยะระยะ สม่ำเสมอซึ่งผลงานของนักเรียนทุกชิ้น และกิจกรรมการเรียนรู้ที่ครูได้ดำเนินการเป็นกิจกรรมที่ตอบสนองรูปแบบ รวมพลังสร้างสรรค์การเรียนรู้ ASPAE ได้เป็นอย่างดี 3. สอดคล้องกับสภาพและบริบทของผู้เรียนแต่ละชั้นเรียน ครูมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาและส่งเสริมทักษะ ในศตวรรษที่ 21 โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้เรียนตามความสามารถความถนัดและศักยภาพของตนเอง ให้ผู้เรียนได้ศึกษา และสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ผู้เรียนได้ร่วมมือกันเรียนรู้อภิปรายสร้างชิ้นงาน และนำเสนอโดยคำนึงถึงหลักการของความแตกต่างระหว่างบุคคล ซึ่งผู้เรียนสามารถปฏิบัติกิจกรรมได้อย่างมีความสุขเรียนรู้ที่จะรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และพร้อมที่จะแสดงความคิดเห็น ส่งผลให้ได้ชิ้นงานที่ถูกต้องและสมบูรณ์ตามภารกิจ ตัวชี้วัดที่ 2 ผู้เรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้หรือประสบการณ์เดิม 1. ผลการจัดการเรียนรู้ในการจัดกิจกรรมการเรียนในชั่วโมงนักเรียนร่วมกันสร้างองค์ความรู้ได้ว่านักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับโครงสร้างภายนอกของพืชจากการร้องเพลงกิ่งก้านใบประกอบท่าทาง เพื่อให้นักเรียนเข้าใจถูกต้องมากขึ้นนักเรียนตอบประเด็นคำถามจากครูตามความคิด และประสบการณ์ของนักเรียนส่งผลให้นักเรียนเกิดความสนใจสนุกสนานอยากเรียนรู้มากเพื่อเชื่อมโยงไปสู่ การเรียนรู้เรื่องโครงสร้างภายนอกของพืชนักเรียนดูภาพต้นไม้ที่ครูนำเสนอ PowerPoint บนจอโทรทัศน์แล้วนักเรียนบอกโครงสร้างหรือส่วนประกอบของพืช ตามที่นักเรียนเข้าใจนักเรียนร่วมกันสร้างองค์ความรู้ด้วยตัวเอง และบอกโครงสร้างหรือส่วนประกอบของพืช ตัวชี้วัดที่ 3 ผู้เรียนได้สร้างความรู้เองหรือได้สร้างประสบการณ์ใหม่ จากการเรียนรู้ ผลการจัดกระบวนการเรียนรู้การจัดการบนการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ กิจกรรมที่ต้องใช้ความรู้และทักษะหลากหลายครูออกแบบงาน หรือกิจกรรมให้ผู้เรียนสร้างองค์ความรู้หรือประสบการณ์ใหม่ อย่างเหมาะสมกับวัยสภาพและบริบทของผู้เรียนและชั้นเรียนโดยวิเคราะห์ ผู้เรียนรายบุคคลวิเคราะห์หลักสูตร เพื่อวางแผนการจัดการเรียนรู้ เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติกิจกรรมที่ต้องใช้ความรู้และทักษะหลากหลาย โดยครูได้คิดค้นปรับเปลี่ยนกระบวนการจัดการเรียนการสอนสอนด้วนด้วนชุดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องสิ่งมีชีวิตรอบตัว โดยใช้รูปแบบ รวมพลังสร้างสรรค์การเรียนรู้ ASPAE ชุดที่ 1 โครงสร้างภายนอกของพืชเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดสมรรถนะทางวิทยาศาสตร์ รายวิชาวิทยาศาสตร์กลุ่ม สาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีสำหรับผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 มีกระบวนการจัดการเรียนการสอนสอน 5 ขั้นตอน ขั้นที่ 1 ดึงดูดความสนใจนักเรียนและครูร่วมกันสนทนานักเรียนตอบประเด็นคำถามจากครูเพื่อทบทวนความรู้พื้นฐานเดิม เป็นการกระตุ้นความสนใจนำไปสู่ประเด็นที่จะศึกษาค้นคว้าให้ชัดเจนยิ่งขึ้น เพื่อให้นักเรียนเข้าใจเรื่องโครงสร้างภายนอกของพืชถูกต้องมากยิ่งขึ้นแล้ว ร่วมกันสร้างองค์ความรู้เกี่ยวกับโครงสร้างภายนอกของพืชขั้นที่ 2 สืบค้านหาความรู้นักเรียนในแต่ละกลุ่มร่วมกันศึกษาความรู้โดยร่วมกันศึกษาใบความรู้เรื่องโครงสร้างภายนอกของพืช และช่วยกันปฏิบัติ กิจกรรมที่ 1 โครงสร้างของพืชกระบวนการทำงานกลุ่มของนักเรียนมีการกำหนดบทบาทหน้าที่ของสมาชิก ในกลุ่มอย่างชัดเจน มีการปฏิบัติงานร่วมกันอย่างร่วมมือร่วมใจช่วยเหลือเกื้อกูลกันขั้นที่ 3 เสนอความคิดอาสาสมัครนักเรียนในแต่ละกลุ่มนำเสนอผลงานกิจกรรมที่ 1 โครงสร้างของพืชหน้าชั้นเรียนและเพื่อนต่างกลุ่ม ร่วมกันประเมินแจ้งข้อบกพร่องให้ข้อแนะนำเพื่อนำไปปรับปรุงนักเรียนและครูร่วมกันสรุปความรู้หลัง การทำกิจกรรมที่ 1 เรื่องโครงสร้างของพืช ซึ่งปรากฏอยู่ในชุดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องสิ่งมีชีวิตรอบตัว โดยใช้รูปแบบ รวมพลังสร้างสรรค์การเรียนรู้ชุดที่ 1 โครงสร้างภายนอกของพืช ขั้นที่ 4 ประยุกต์ใช้นักเรียนในแต่ละกลุ่มบอกชื่อพืชที่มีอยู่ในบริเวณโรงเรียนที่นักเรียนสังเกตเห็นกลุ่มและ1ชนิดว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง และแต่ละส่วนทำหน้าที่อะไร แล้วนำมาเล่าให้เพื่อนฟังนักเรียนและครูร่วมกันอภิปรายส่วนประกอบที่สำคัญของพืชคือรากลำต้นใบดอกและผล โดยแต่ละส่วนทำหน้าที่แตกต่างกัน เพื่อช่วยให้พืชเจริญเติบโตและขยายพันธุ์ได้ โดยพืชแต่ละชนิด อาจมีลักษณะของส่วนประกอบแตกต่างกัน แต่ส่วนประกอบนั้นทำหน้าที่เหมือนกัน นักเรียนฝึกอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างภายนอกของพืช ขั้นที่ 5 ประเมินผลลัพธ์นักเรียนทำใบงานที่ 1 เรื่องโครงสร้างภายนอกของพืชนักเรียนแลกเปลี่ยน การตรวจคำตอบใบงานที่ 1 โครงสร้างภายนอกของพืชนักเรียนและครูร่วมกันเฉลยคำตอบนักเรียนทำแบบทดสอบวัดผลการประเมินคุณภาพ การศึกษาขั้นพื้นฐานระดับเขตพื้นที่การศึกษาลอสและแนวข้อสอบโอเน็ตนักเรียนและครูร่วมกันเฉลยคำตอบนักเรียนและครูอภิปรายร่วมกันและสรุปบทเรียนเรื่องโครงสร้างภายนอกของพืชครูคอยให้คำแนะนำช่วยเหลือนักเรียนขณะปฏิบัติกิจกรรม และเปิดโอกาส ให้นักเรียนทุกคนซักถามเมื่อมีปัญหา
ส่งผลให้นักเรียนได้ฝึกทักษะและกระบวนการทำงานมากขึ้น เพราะได้ฝึกปฏิบัติในการสร้างความรู้ด้วยตนเองเกี่ยวกับโครงสร้างภายนอกของพืช ซึ่งครูต้องกระตุ้นให้นักเรียนได้คิดหาคำตอบจากการลงมือปฏิบัตินักเรียนได้ระดับมพลังสมองแสดงความคิดเห็นและได้รวบรวมข้อมูลจากแหล่งต่างๆ ทั้งจากประสบการณ์เดิมและความรู้ใหม่ส่งผลให้นักเรียนได้สร้างความรู้ด้วยตนเอง
ผลการจัดการเรียนรู้กิจกรรมส่วนใหญ่ เกิดจากครูเป็นผู้กระตุ้นให้นักเรียนได้คิดกระตุ้นให้นักเรียนผู้แสดงความคิดเห็น จากการนำเสนอความรู้ของครูที่จัดทำขึ้นด้วยชุดกิจกรรมการเรียนรู้ชุดที่ 1 โครงสร้างภายนอกของพืช เพื่อให้นักเรียนได้ค้นคว้าศึกษานวัตกรรมที่ครูได้สร้างขึ้นมานักเรียนได้พัฒนาด้านการคิดเมื่อได้รับการจัดกิจกรรมซ้ำๆและได้รับแรงกระตุ้นให้เกิดความสนใจใฝ่รู้ได้แรงเสริม ได้กำลังใจบ่อยๆส่งผลให้นักเรียนมีพัฒนาการคิดที่ดีขึ้นกล้าพูดแสดงความคิดเห็นและมั่นใจในการตอบประเด็นคำถามจากครูวิธีการหรือ กิจกรรมการเรียนรู้มีความท้าทาย และมีระดับความยากง่ายเหมาะสมกับวัยสภาพ และพัฒนาการของผู้เรียนการจัดการเรียนรู้ของครูได้ดำเนินการโดยการวิเคราะห์ผู้เรียนรวมทั้งวิเคราะห์หลักสูตรก่อนวางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ดังนั้นความยากง่ายของกิจกรรมจึงถูกวางแผนมาเพื่อให้เหมาะสมกับผู้เรียนทุกกลุ่มอีก ทั้งการจัดกิจกรรมแบกลุ่มเป็นการดำเนินการให้ผู้เรียนใดช่วยเหลือกันเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ไปด้วยกันให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ตัวชี้วัดที่ 5 ผู้เรียนได้รับการพัฒนาทักษะความเชี่ยวชาญจากการเรียนรู้ ผลการจัดการเรียนรู้แสดงให้เห็นถึงผู้เรียนได้รับการฝึกทักษะต่างๆ ครบถ้วนตรงตามจุดประสงค์ และตัวชี้วัดสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และทักษะกระบวนการที่กำหนดในแผนการจัดการเรียนรู้สังเกต ได้จากหลังการจัดการเรียนรู้ผู้เรียนได้รับการวัด และประเมินผลหลากหลายทักษะการเรียนรู้ และผู้เรียนมีผลการประเมินผ่านในทุกทักษะผู้เรียนได้บูรณาการทักษะต่างๆ ลงสู่การปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ โดยการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบกระบวนการกลุ่มที่ตอบสนอง และส่งเสริมให้ผู้เรียนร่วมมือกันแบบเพื่อนช่วยเพื่อน สมาชิกในกลุ่มช่วยเหลือเกื้อกูลกันคนที่มีทักษะการเรียนรู้ที่ถนัดในด้านใด ก็ช่วยกันเติมเต็ม และพัฒนาไปด้วยกันอีก ทั้งมีการบูรณาการทักษะร่วมกันทั้งส่วนตัวและในกลุ่ม เพื่อให้เกิดความสำเร็จของงาน ตัวชี้วัดที่ 6 ผู้เรียนได้รับข้อมูลสะท้อนกลับเพื่อปรับปรุงการเรียนรู้ ผลการจัดการเรียนรู้มีการสังเกต หรือค้นหาข้อผิดพลาดในการปฏิบัติกิจกรรมของผู้เรียนในระหว่างเรียน หรือทำกิจกรรมครูคอยเตือนนักเรียนที่มีพฤติกรรมการเรียนที่ไม่เหมาะสมเช่น ไม่สนใจปฏิบัติกิจกรรมช่วยเพื่อชวนเพื่อนคุยหยอกล้อกับเพื่อนในขณะทำกิจกรรมครูกระตุ้นด้วยการแนะนำให้กำลังใจ และกระตุ้นให้นักเรียนเหล่านั้นกลับมาปรับปรุงตนเองให้ ความสนใจกับการเรียนมากขึ้นมีการประเมินผลระหว่างการเรียนรู้ โดยใช้วิธีการที่เหมาะสม เช่น การใช้คำถามแบบทดสอบ และการปฏิบัติ กิจกรรมกลุ่ม และกิจกรรมรายบุคคลและอื่น ๆ โดยในระหว่าง เรียนครูได้ประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนในหลายรูปแบบ เช่น การใช้คำถามการสังเกต คุณลักษณะที่แสดงออกการสังเกต การปฏิบัติงานของผู้เรียนและอื่น ๆ มีการนำผลการสังเกต หรือผลการค้นหาหรือผลการประเมินระหว่างเรียนสะท้อนกลับให้ผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 7 ผู้เรียนได้รับการพัฒนาการเรียนรู้ในบรรยากาศชั้นเรียนที่เหมาะสม ครูได้จัดทำสื่อการสอนที่กระตุ้นความสนใจนักเรียนและสร้างบรรยากาศการเรียนให้เป็นกันเองกับนักเรียนมีชุดกิจกรรมการเรียนรู้ชุดสิ่งมีชีวิตรอบตัวชุดที่ 1 โครงสร้างภายนอกของพืชและสื่อ CA ชุดที่ 1 โครงสร้างภายนอกของพืชเพื่อให้นักเรียนได้ร่วมกันศึกษาหาความรู้สร้างแรงเสริมเพิ่มแรงจูงใจกระตุ้นให้นักเรียนเกิดความสนใจใฝ่รู้นำไปสู่ประเด็นที่จะศึกษาค้นคว้าให้ชัดเจนยิ่งขึ้นสร้างความรู้สึกที่ดีในการเรียนรู้สนใจเรียนร่วมกิจกรรมอย่างกระตือรือร้นตั้งแต่ต้นจนจบกิจกรรมมีการให้นักเรียนได้ปฏิบัติเสนอแนวคิดและสนทนาโต้ตอบกับเพื่อนและครูมากขึ้นส่งผลให้นักเรียนได้รับการพัฒนาการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับวัยได้ลงมือปฏิบัติจริงมีความมั่นใจมีความสุขสนุกสนานกับการทำงานร่วมกับเพื่อนในการปฏิบัติกิจกรรมด้วยกระบวนการกลุ่ม ตัวชี้วัดที่ 8 ผู้เรียนสามารถกำกับการเรียนรู้และมีการเรียนรู้แบบนำตนเอง ผลการจัดการเรียนรู้ผู้เรียนได้รับโอกาสในการกำหนดไปหาหมายการเรียนรู้หรือการลงมือปฏิบัติโดยผู้เรียนแต่ละกลุ่มมีอิสระในการวางแผนและตัดสินใจด้วยตนเองเพื่อผลงานที่มีประสิทธิภาพ โดยครูให้การสนับสนุนและช่วยเหลือตลอดกิจกรรมผู้เรียนแต่ละกลุ่มประเมินผลงานเพื่อนหรือเพื่อนประเมินผลงานในระหว่างเรียนหรือเมื่อจบเรียนผู้เรียนได้รับการกระตุ้นหรือมอบหมายงานให้ศึกษาค้นคว้าร่วมกันและฝึกฝนหรือเรียนรู้ต่อเนื่องเพิ่มเติมภายหลังจบบทเรียนหลังจากจัดกิจกรรมนักเรียนสามารถร่วมกันสรุปถึงความรู้ที่ได้รับและสามารถบอกแนวทางการนำไปใช้ในชีวิตประจำ